สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วิก็มาที่น้ำตกนะคะ น้ำตกจะอยู่ที่เมืองลีเยสนะคะ สวยงามมากค่ะ วันนี้แฟนพามาเที่ยวน้ำตกนะคะ สวัสดีครับเอาโต สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Hallo.
กาเซนเวโต นี่สายเล็กนะคะ น้ำตก สวยมาก นะคะ ใครมีลูกเล็กๆพามาได้นะคะเนี่ย มีเครื่องเล่นอยู่ด้านหลังด้วย ให้เด็กๆเล่นกัน โอ้สนุกมากค่ะ สวยมาก เพิ่งเห็นน้ำตก Belgium อยู่มา10 ปี สามีเป็นคนดูใน Google ให้ แล้วก็พามา ไปกินนะคะ ดู โอ้ยสะอ่อนเนาะ สะอ่อนนะคะ สดชื่น ถ้าเป็นบ้านเราก็ไก่ย่างส้มตำเนาะนั่งกินริมน้ำตก สวยมากเลยค่ะ มาเที่ยวทางนี้แวะมาดูนะอุ้ยถ้าอากาศร้อนดีๆนี่น่าเล่นจังเลยน้ำตก เสียงน้ำตกไหลริน โอ้ยน้ำตกน้ำตก คิดถึงไก่ย่างส้มตำนั่งกิน โอ้สวยงาม Ik wil water spelen.
Hm?
Wil water spelen.
Ja, dat is spelen.
มันจะเก้า
Maar dat is veel naar beneden, hè.
In Sisaket have that ook, hè? Sisaket have ook twee watervallen. บอกสามีว่าที่จังหวัดศรีสะเกษก็มีนะคะน้ำตกสองที่ โอ้ยมาอยู่ Belgium 10 ปีเพิ่งเคยได้เห็นน้ำตก Belgium สวยเนาะ มอยอะ
Mhm.
มอยมากๆ ลำธาร กาบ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  เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา
เป็ดไม่ใช่หอย
กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำอยู่ในคลอง ตากระจ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ
Mum.